ทุกคนคะ เรามีเรื่องจะบอก แมนสรวงเข้าโรงแล้ว มันเข้ามาสักพักแล้วแหละหลังจากที่คลิปนี้ลงนะเผลอๆคลิปนี้ลงอ่ะอาจจะออกโรงไปแล้วด้วยแต่ว่าณวันที่ถ่ายอยู่ทุกคน เข้าโรงแล้วไปดูแต่ไปเรียนก่อน
ของสงฆ์นะคะ จะถวายในช่วงก่อนเข้าพรรษาเท่านั้นนะคะ
ไอเราก็ตั้งใจเรียนซะด้วยแต่ทุกคนมันไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าปลายภาคก็อู้โอ้ยเอาเป็นว่านั่นแหละทุกคนแต่เราก็เรียนจนจบวันนะเราก็ถ่ายอะไรให้ดูเยอะไม่ได้มันเป็นเนื้อหาในห้องสอนนะเนาะเดี๋ยวมันจะแบบ มีดราม่าบลาบลาก็ตอนเย็นเรามีไปติว กฎหมายกับคุณครูอีกท่านหนึ่งแล้วก็ รอแม่มารับกลับไปโรงหนังก็จะกลับบ้านกันได้ยังไงทุกคนก็คือมีแค่นั้นแหละเราก็ยืนทุกคนก็จะเห็นแบบดอกไม้อะไรเงี้ยก็จะมีเราถือประมวลอาญาเดินไปเดินมาถึงถามว่าอ่านจบยังยังไม่จบ ก็นั่นแหละทุกคนมันยากนะ แล้วก็นี่อันนี้เป็นครัวซองเราชอบกินครัวซองมาก โดยเฉพาะของพันธุ์ไทยนะนั่นแหละ แล้วก็ไปถึงโรงหนังเราก็จองตั๋วหนังกันได้โปสการ์ดมาด้วยเพราะว่าเราไปตั้งแต่เวลาที่เข้าฉายเลยนะทุกคนก็คือวันที่24 สิงหาเนาะ เสร็จแล้วเราจองเสร็จเราก็ลงไปกินข้าวเพราะเราก่อนมาก่อนเวลาแบบ40 นาทีอะไรเงี้ยเรามากิน KFC ถามว่ากินได้ไหมก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะแล้วก็ขึ้นไปดูอันเนี้ยได้โรงใหญ่สุดในโรงเลยโชคดีมาก ก็เลยไปดูแมนสรวงแล้วก็ออกมาจากโรงแล้วก็เห็นโปสเตอร์สวยมากไม่เคยถ่ายโปสเตอร์หนังอันไหนเลยแบบที่เป็นโปสเตอร์ใหญ่ปกติมันจะมีเวลาหนังใหม่เข้ามันจะมีขึ้นใช่ป่ะ ไม่เคยถ่ายเรื่องไหนเลยแต่ถ่ายของแมนสรวงเพราะว่า สนุกมาก สนุกมาก spoil ทุกคนไม่ได้จริงๆแต่ว่าหนังมันดีมาก หนังไทยที่แสงสวยๆจัดดีๆ แล้วมีกิมมิคเยอะๆแบบเขาซ่อนลูกเล่นมาเยอะมากไม่ว่าจะแบบมันเป็นหนังย้อนยุคใช่ไหม ขนาดพันแมวในเรื่องยังมีผลเลยอะใครที่แบบรู้เรื่องประวัติศาสตร์ไทยเยอะๆอะไรเงี้ยหนังอาจจะไม่ได้อิงตามประวัติศาสตร์มากนะแต่หมายความแบบใครรู้พันแมวโบราณใครเข้าใจว่าแบบโหอ่างอันนี้มันมาจากสมัยนู้นสมัยนี้อะไรเงี้ยจะอินกับหนังเรื่องนี้เลยอย่างเราเนี่ยเราแบบอุ้ยเขาใส่ใจประเด็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยทุกคนสนุกมากไปดูนะ ก็จริงๆวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากแต่เป็นวันที่มีความสุขนะทุกคนแบบวิชาเรียนวันนี้เป็นวิชาที่ค่อนข้างจะถนัดเนาะก็คือเรียนง่ายๆสบายๆมีไปติวตอนเย็นชิวๆกับรุ่นพี่ซึ่ง ก็ยากแต่ว่าเราเพิ่งไปได้ไม่นานนะทุกคนเราก็คงไม่ได้แบบเป็นทีมหลักเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างจะชิลๆแบบว่าเฮ้ยเราไปลองดูก่อนว่าพอได้ไหม สบายๆใส่ชุดนักเรียนชิลๆเดินออกมานอกโรงเรียนรอขึ้นรถแดดร้อนดีสุดยอดจากนั้นฝนก็ไม่ตกปกติตรงนี้โรงเรียนน้ำท่วมท่วมเลยท่วมแบบท่วมถึงแบบ หน้าแข้งอ่ะทุกคน มันเลยมันเคยท่วมสุดๆอ่ะคือถึงน่องเลยนะเลยน่องขึ้นมาอีก ถึงแบบเอวอ่ะมันเคยท่วมขนาดนั้นอ่ะ ก็คืออย่างน้อยก็น้ำไม่ท่วมนะทุกคนแล้วก็ได้กินครัวซองของโปรดซึ่งก็ไม่ได้ซื้อให้ทุกวันเพราะว่า มันแพง <laughs> ก็คือไม่ค่อยได้กินบ่อยนะทานได้กินทีแล้วก็เป็นวันที่ได้ไปดูหนังแล้วเป็นหนังเรื่องที่สนุกด้วย บางเรื่องอ่ะดีมาทั้งวันนะไปดูหนังปุ๊บกร่อยเลยไม่สนุกแต่แมนสรวงสนุกมากทุกคน ก็เลยเป็นวันที่ดีๆวันหนึ่งนะทุกคนถึงตอนเช้าจะไปเกือบไม่ทันก็ตาม <laughs> นั่นแหละทุกคนก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะพามาชิลๆเนาะก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไร รอติดตามแล้วกันนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย